ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาสามทุ่มนะคะ
ตอนนี้เขาสิล่ำเพื่อนเดินดงครับพี่น้อง
เป็นบา
อืมฟังบ่
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
เธอมีนมานี่หน่อย
อ๋อสวัสดีน้อง น้องใจชู น้องชูใจ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
อืม ค่ะ
ฟาดอันนี้คือเลิกจักทุ่มก่อน
วันนี้ครูเห็นครูว่าน่าจะไม่ได้เลิกดึกค่ะ แต่มื้อวานนี่ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ย
ตีหนึ่งค่ะ
ป๊าด
แล้วก็ เลิกตีหนึ่งไปแล้วบัดนี้เช้าก็ อั่น อาจารย์เพิ่นนัดมาซ้อมรำเที่ยง ซ้อมรำแล้วแล้วก็มาซ้อมเต้นต่อ
ป๊าดตีหนึ่งพะนะกว่าสิได้นอน
เพราะว่ามื้อวานนี้ลงสระไหมนำหมู่
แล้วตื่นกี่โมงทีเนี้ยมากี่โมง
มาเที่ยง เที่ยงกว่า ๆ ตื่นสิบเอ็ดโมง
อืม
อาบน้ำแล้วมาเลย
อ๋อ ก็ถางเครื่องกระไรครับเนาะอลังการแห้ง สวัสดีจ้า เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย ไม่ห่วง
ฮะ
น้องหัวร้อนแล้วถามว่าเป็นไงบ้างเออ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย ผมเหนื่อย
อืมมื้อนี้เลยมื้อมื้อนี้เขาเพิ่นเพิ่นคือว่าเลิกบ่ดึกแรงเนาะมื้อนี้เนาะแม่นบ่
สิแม่นล่ะค่ะ แม่นอยู่บ่ล่ะค่ะ
ปกตินี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนาะ
แม่น
เที่ยงคืนตีหนึ่งก็มีค่ะ
มันก็เที่ยงคืนครึ่งนะที่หนึ่ง
เมื่อคืนน่ะตีหนึ่ง
ตีหนึ่งก็มีเหรอ
เพราะว่าใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้ว
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างทุกวันนี้ก็เข้ากันไหมอะ
ก็เริ่มเข้าแล้วค่ะ
เนาะอืม เริ่มเข้ากันแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเข้าเลย
โอ้ยเยอะมากแหมอ่ะแล้วอันน้องอันนั้นไปไหนอะ
แบมเหรอคะ ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อไปไปเข้าห้องน้ำอันนี้บอม
แม่นค่ะ
บอมแบมกำลังใจสู้ๆค่ะสู้ๆอันนี้ อันนี้น้องอะไรเนี่ย
น้องเปี๊ยกครับ
เปียก อืม ลูกอีหยังก่อนลูกแม่ยังเกาะ
แม่ปิยพรค่ะ
เหรออ่ะแล้วมีพี่น้องกันกี่คนน่ะ
สองคนครับ
อันนี้เป็นคน
คนแรกครับ คนใหญ่
คนโตบ่เอ้าคิดว่าคิดว่าเป็นคนคนเล็กอ่ะแล้วผู้ผู้อันผู้น้อยดิฮัน
ครับ คนเล็กอยู่เรียนอยู่มหกครับตอนนี้
แปลว่าห่างกันบ่บ่จักปี
ห้าปีครับ
ห้าปี
แม่นครับ
ผู้หญิงผู้ชายผู้นั้น
ผู้ชายคือกัน
ผู้ชายคือกันอ๋อเพิ่นเพิ่นเรียนอยู่ไส
เรียนอยู่โรงเรียนปะติ๋วครับ อำเภอปะติ๋ว จังหวัดยโสธร
อ๋ออยู่ยโสธร
ติววิทยา
อ๋อบ่รู้เดะว่าแม่แม่ปีอยู่ยโสนี่อ๋ออันนี้ก็คือจะมาอยู่นี่ยาวเลย
ครับผม
แล้ว อั่น ได้ร้องเพลงบ่หรือว่า
ได้ร้องเพลงอยู่ครับ เพลงสปอนเซอร์ครับ
อ๋อ ได้รับเป็นสปอนเซอร์
แล้วก็เต้น
แล้วก็เต้น
ครับ
อืม
การขึ้นรำนำเพิ่นฉากแรกฉากสามครับ
ได้ใส่ชุดเพชรอยู่
ครับผม
เลิศ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ เดี๋ยวก็ปัง เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆเนาะ แม่นเบิ่งกับผู้นั้นผู้นี้เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวก็ได้
แม่นค่ะ
แม่น ทุกอย่างคือการเริ่มต้น
ไม่เกินความสามารถ
แม่น อีหลี แต่เสียงดีนะ ฟังเสียงแล้วเสียงได้
ครับ
เสียงโอเค
แต่ว่ายังรำไม่เก่งเลย
เราก็ยังว่าแหละเราก็ต้องเรียนรู้ไป
กำลังหัดครับ แม่นครับ
อืม แต่ แต่ว่าจริงๆอะน้ำเสียง โทนเสียงได้ เสียงโอเค อืม แต่คิดว่า โดนโดนไปก็ได้อยู่แล้วล่ะเนาะ
แม่นครับ
แม่น หาเครื่องปีนี้ก็อลังการแรง
ค่ะ
พู้นน่ะ
เยอะมาก
แม่น รวมทั้งหมดประมาณเท่าใดเกาะรึ ร้อยยี่สิบได้ไหม
ร้อยยี่สิบ
ป๊าด
ทำไมมันน่ารักจัง
ร้อยยี่สิบ พากันกินข้าวแล้วบ่นี่
บ่ค่ะ
คือเสร็จแล้วจั่งไปกินแม่นบ่
บ่กินแล้ว
อันนี้เขาบ่กินแล้วครับ เขาลดหุ่นครับ
อ๋อ ลดหุ่นอยู่บ่ตอนนี้
แม่นค่ะ
ป๊าด ผู้ใดบอกให้ลด
คุยเอง
<laughs> แม่น ส่วนมากเลาสิเป็นคนบอกให้ลดหุ่นเดะ แม่น ถ้าเธอลดหุ่นเธอก็จะบาง เออ แม่น
เราอยากให้งามค่ะ
แม่น เพราะว่าดูดูเหมือนจะหนากว่า กว่า
เยอะมากค่ะ
ทีนี้ขึ้นเลย
หนากว่าเยอะมาก
ทุกคน
โอเคค่ะ
ถึงเวทีแล้ว โอเค สู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆสู้ๆกำลังใจทุกคน เต้นไปเต้นมาได้ก็จ่อยดอก เต้นแล้วก็นอนแล้วก็บ่กินข้าวแลง อันนี้บอก บอกเจ้าของเด้ <laughs> โอเคค่ะ เอาเธอก็เต้นกับเขาเหรอ
สวยๆแบบนี้ก็ต้องเป็นแดนเซอร์แล้วเนาะ
ฮะ
สวยๆแบบนี้ก็ต้องเป็นแดนเซอร์แล้วเนาะ
ยังก่อน
สวยๆแบบนี้ก็ต้องเป็นแดนเซอร์แล้วเนาะ
จ้า
บ่เห็นลง
เอาคิดว่าดังเน่าแล้ว
ดังเนาบ่ดังเนาจังได๋เขาก็ใส่ตดใส่ตดใส่ดังเนาบ่ละเหม็นอยู่
อุ้ยแต่สวยนะนี่ก็เข้าที่เนี่ย ได้อยู่เป็นสารเป็นอะไรอยู่
เราตดใส่บ่ปานใดดอก เอาจกดากมาปล่อยดังได้ไหม
แม่นบ่
เออดัง
ได้กินบ่
ดังข่อยอักเสบญ้อนกินดากเราเนี่ยล่ะ จกอันน้อยๆแค่นี้จกไปเครื่องแขนพี่
เหรอ
บ่ได้จกเพิ่นว่า
ป๊าด
หยอกลูกหยอกเต้าฮักลูกแหละ บอกรักลูกก็กินให้เหม็นแรงก็ฮักแรงจั่งซี้นะถ้าเหม็นคอยก็ฮักคอยสงสัยสงสัยสิฮักแรงล่ะ
แล้วหักหักซุมื้อบ่
อุ้ยบ่บ่บางมื้อบ่ได้ยืงก็บ่ก็บ่ฮักมื้อใดยืงก็ฮักฮัก
อ่า
แม่นบ่
แม่น
ตัวเด่นสิบตัวประมาณใครนะ มาอยู่ข้างหน้า
บรรยากาศ
ทำหน้าหมดไหม
คนที่จะร่วงคนที่จะร่วงก็คือออกมาด่าก็คือ อืมเนาะ
กินข้าวกันหรือยังเนี่ย
หืม
กินข้าวกันยัง
ยังเลยนี่ไง
หรือว่าลดน้ำหนัก
กองเอเลี่ยอยู่นี่
บอกคิดว่าลดหุ่น
รถยูครับรถยู
ไปหาหมูกระทะสอดแจง
พอไทยโปสเตอร์วันที่เจ็ด
ไปหาหมูกระทะสอดแจง
ไทยโปสเตอร์ <laughs> แล้วมิตรภาพแล้วมิตรภาพก็ไป
หมูกระทะสอดแจ้ง แต่ก็ได้อยู่นะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยอยู่
น้ำจิ้มได้อยู่ครับ
แมน
ถ้าไปแบบถ้าไปแบบปกติมันก็จะกินอร่อยอยู่นะ
แต่ว่าโทษแต่ว่าขอตีอย่างหนึ่ง น้ำจิ้มแซ่บอยู่แต่ว่าขอตีอย่างหนึ่ง
จีเรื่อง
สวยหน่อยพอได้เติมดู
เออ
พอได้เติมดูดู เอาถ้วยใหญ่กว่านี้จังหน่อย
ถ้วยน้อยเต็มดู
คือคือเอบอกฉันอยู่ตอนนี้เขาสิแบบลำเพื่อนเดินดงนะพี่น้อง
อืมลำเพลินเดินดงค่ะ
โอ้ยเด้ชายพ่อเขาแล้วสิเดินไปโดดดงไฟสิมาส่งน้อง พ่อฮอดบางดง
อืม
ฮอดบางทรงเสที่สามที่คันว่าซ้ายเอวดีสี่ที่ก็ยังได้สี่ที่ก็ยังได้
หาที่ก็ยังไหน เอาหาที่เลย
คันว่าซ้ายเอวดีสี่ที่ก็ยังได้ห้าที่ก็ยังได้
เอออันยังหน่อยแค่ฮอดหาพู้นตัว
เบิดที่ก็ยังได้เอ้อ
ซีดีก็ฮอดสิบพุ่น
ฮะ
ฮอดเศร้าพุ่น
ว่าได้ว่าสี่ L D L D
อ่า <laughs> ส่องปิว
เอลดีเอลดีคันว่าซ้ายเอลดี
อืม อืมพู้นน่ะ
กำลังจะ ขายนี่ครับพี่น้อง
ได้จัก ได้จักคลิปแล้วจ๊ะ
อันนี้คือเบื้องหลัง
เจ็ดขีด
อันเบื้องหลังคือเป็น
อันนี้เบื้องหน้าอันนี้เบื้องหลัง
เดี๋ยวเปิด
อันนี้เบื้องหน้าครับคันเบื้องหลังสิเป็นตัวขาว
เขาจะเขาจะเห็นเกลือนนะ
เกลื่อน
ปิดคลิปให้หน่อย
ฮะ
ฝากช่องให้หน่อย
อ่าพี่น้องครับ นี่คืออันช่องผู้ใดก่อน
ช่องน้องหญิงเต้ยเสดอ
ช่องน้องหญิงเต้ยเสดิร์ดลำเพลิน OFFIClAL นะครับ พี่น้องครับ
แล้วก็ฝากช่องตัวเองด้วย
นี่ แล้วก็ฝากช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน OFFIClAL ด้วยนะครับ พี่น้องครับผู้ติดตามประมาณอุ๊ยพี่น้องดันในฮอดเสียนะเด้อพี่น้องเด้ออีกหลายเติบอยู่นะพี่น้องเด้อดันในเด้อครับเด้อขอลองลองนะครับเด้อขอลองลองนะครับ
เออ
พี่น้องครับคลิปก็สิมีในมือละสองสามคลิปไปแล้วพี่น้องแต่ว่ากับขอไปเบิ่งกันในเด้อครับเด้อน่าสนใจอยู่ครับ เปิดวงยี่สามนี่กันยายนนี่มาเบิ่งของแท้ของจริงสนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ
โอ
บัตรออนไลน์ร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
โอเคฝากติดตามบ๊ายบายค่ะ
ซื้อครับ คุณครับบ๊ายบายพอกันครับ
ขอบคุณค่ะ